เจอที่บูธของเปาเนาะหลายคนนะอยากจะขอถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราเว้นจังหวะให้ถ่ายรูปเนาะจะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะคะเดี๋ยวจะถามหน่อยว่าที่มาเนี่ยดูรายการสาวคูณสองจบหรือยังค่อยมา จบแล้วอ๋อบางคนบอกว่าที่บ้านไฟดับวิ่งออกมาเลย
มาจากแฟนที่ห้างแสน
ได้
เอาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ได้ง่ายๆแบบ
ขอบคุณมากๆสำหรับไลปอนเอฟนะคะอย่าลืมแวะเวียนมานะคะมาซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆทำความสะอาดจานชามของเราเดี๋ยวไปที่บูธของเปาซิลเวอร์นาโนต่อนะคะ
ต่อได้นะใครสนใจเล่นต่อได้แต่ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะเดี๋ยวตามมานะคะวันนี้น้องๆเยอะมากแล้วฝนยังลงเม็ดอยู่เลยนะคะยังไงกางร่มด้วยละกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะไม่สบายสัก
อ้าวขอทางนิดนึงนะคะตอนนี้กำลังเล่นเกมกันอยู่เลยนะคะ
ของแบบนี้นะคะไม่ต้องกังวลซักผ้าตากไว้ดมลมพึ่งลมไม่มีกลิ่นอับชื้นแน่นอน
เขาบอกว่าที่ภาคใต้เนี่ยแดดช่วงนี้จะไม่ค่อยมีแดดแรงใช่ไหมอาจจะกังวลค่ะซักผ้านะคะซักกลางคืนก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ
เอางี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันกับบูธของเปาซิลเวอร์นาโนต่อจิ๊กซอว์แล้วจะได้อะไรเป็นของรางวัลค่ะ
ค่ะจะได้แป๊บค่ะทดลองค่ะไปใช้ดีที่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ
จับเวลาไหมสำหรับเกมนี้ค่ะนับหนึ่งถึงสิบค่ะ
นับหนึ่งถึงสิบ
เดี๋ยวขออาสาสมัครมาใครที่จำภาพดีๆนะลูกว่าชิ้นไหนต่อตรงไหนนะคะลุ้นกันนะคะซึ่งในขณะที่เล็กใหญ่พูดถึงผลิตภัณฑ์ของเปาซิลเวอร์นาโนนะถ้าสนใจนะคะก็แวะเข้ามาที่บูธของเราได้หรือว่าจะหาซื้อในห้างบิ๊กซีก็มีวางขาย
แล้วค่ะเป้าซิลเวอร์นาโนก็บอกว่าเป็นสูตรใหม่นะนำเทคโนโลยีซิลเวอร์นาโนนี่คือมีขนาดเล็กมากอนุภาคเล็กนี่แหละก็แทรกซ้อนไปกับคราบสกปรกในเสื้อผ้าของเราได้นะจ๊ะผ้าสะอาดไร้กังวล
นับแล้วนับแล้วสำหรับเกมนี้นะคะ
จ้า
สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า
เก้านิดนิด เก้าหน่อยหน่อย
อ่าต่อกลับหัวกลับหางด้วยสิบพอดี
โอ้ยความสามารถล้วนๆไม่เข้าค่ะเลยปรบมือเลยค่ะ
ตบมือแล้วก็มอบรางวัลไปขอบคุณมากสำหรับบูธเปานะคะไป ขอบคุณมากๆเลยในช่วงนี้
ถ้าใครสนใจมาเล่นเกมได้นะคะอ้าวไปตามไปต่อที่ฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ
ฝั่งนู้นกันบ้างนะคะตามเลยค่ะ
แล้วรุ่นรุ่นครั้งที่สองนะคะก็คือเอ่อเตาไมโครเวฟ home theater รุ่นรุ่นชกครั้งที่สามนะคะก็คือนิสสันมาร์คคือจะเป็นรางวัลใหญ่ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วนี่คือเงินดาวน์เงินผ่อนยังไงมีปัญหา
ออกรถวันนี้นะคะฟรีทะเบียนพรบค่ะ
อ๋อฟรีทะเบียนพรบ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าไม่สะดวกยังไงก็คือ ทำจองเอาไว้ หนึ่งพัน บาท เรามีเสื้อยืดสวยๆแจกสองตัวค่ะ
ค่ะอ่าก็เป็นรถแห่ภาพรักรูปรักนี่ดูวัยรุ่นเนอะ
ดูสวยงามปราดเปรียวทีเดียวถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเชิญที่บูธของรถสิการยามาฮ่าได้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ มีเกมให้เล่นด้วยนะคะมีของรางวัลให้เล่นด้วยค่ะ
อ่าได้ได้ ขออาสาสมัครอายุเท่าไหร่คะ
อ่า
เอ่อขอห้าคนค่ะ
น้องๆได้ไหม ขอห้าคนค่ะอธิบายกติกาไป
ขอห้าคน
อ่าโตโต
ค่ะ
เออขอเป็นตัวโตหน่อยละกันนะขอเป็นคนโตหน่อยเพราะว่าเกมของเราคือจะให้ขี่รถเนี่ย
ขับรถมอเตอร์ไซค์แข่งกัน
ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้น เดี๋ยวมาดูกันห้าคนนะจ๊ะอ่าตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปลายอีกแล้ว
กติกายังไงคะ
ก็ ใครพูดเออฟิออเล่ยาวที่สุด
ยาวที่สุดเป็นผู้ชนะค่ะขออาสาสมัครห้าท่าน
ห้าคนค่ะ
มีไหมมีไหมอ้าวมาแล้วสามอ่าตรงนี้นะคะมาแล้วสาม
ตัวโตขอขอเป็นตัวโตแล้วกันนะคะ
อ่าขอเป็นให้คุณอาคุณน้าก่อนแล้วกันนะลูกนะเดี๋ยวให้พี่ผู้ใหญ่
อ่า ค่ะ
เอ่อขอเป็นเด็กๆก่อนแล้วกันนะคะผู้ใหญ่รอบหลัง
อ่ารอบนี้
อ่า อ่าเด็กน้อยคนนี้มายืนตรงนี้เลย
น้อยคนนี้พร้อมแล้วเอานี่คนแรกก่อนเลยฟิโอเล่พูดเสียงยาวๆเลยอ่า
อ่าคนนี้ด้วย อ่าเล่นไหมหนูเล่นไหมลูกอ่ะอ่าคนนี้ก่อนแล้วกันนะคะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ
ฟิโนเล่
เท่าไหร่คะ สิบวินาทีอ้าวขอคนที่สอง
สิบวิค่ะอ้าวคนที่สองค่ะ
แปดวินาทีอ้าวคนที่สาม
แปดวินาทีอ้าวคนที่สาม
เจ็ดวินาทีอ้าวคนที่สี่
เจ็ดค่ะ เอ๊ะเราเราแข่งกันว่าใครพูดได้สั้นใช่ไหมคะเนี่ย หกวินาทีอ่ะมีใครประมูลอีกไหมคนสุดท้าย
คนสุดท้ายคนสุดท้ายแล้วนะอ้าวทำยังไงน้องๆเขาเลย
แข่ง แป
แปดวินาทีนะแปลว่า
ดวิ ผู้ชนะแล้วนะคะ
ผู้ชนะของเราสิบวินาทีนะคะ
สิบวินาที
อ้าวมอบหมวกใบสวยพร้อมปากกาพิเศษนะคะ
นะคะ อ่า แต่เกมยังไม่หมดเท่านี้นะใครสนใจก็แวะมาเล่นได้นะคะก็ยังมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยอ่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะ อ่ารับของที่ระลึกไปนะคะ
ลูกหลานภูเก็ตนะ
ขอบคุณค่ะ
สนใจรถเอ่อเชิญได้ที่บูธนะคะ
จ๊ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะข้อเสนอดีๆวันนี้พิเศษสุดๆนะคะสำหรับพี่น้องที่จังหวัดภูเก็ตนะคะดาวจองไว้
จ้ะ ค่ะ อืมใช่
หนึ่งพัน บาทแล้วก็จะได้สิทธิพิเศษพรบ
ค่ะ ใช่ ใช่นะคะเอาสนใจก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะจ๊ะเอาไปอีกผู้สนับสนุนหนึ่งรายนะจ๊ะไส้กรอก
ค่ะ ไปทางนู้น ย้ายไป
บี เค พี อ่าขอทางด้วยค่ะมามา
ค่ะ
โรบอทใหม่ พี พีของเรานั่นเองนะครับ เป็นน้องใหม่นะครับวันนี้มาแนะนำสินค้าใหม่นะครับเป็นไส้กรอกอ่าวันนี้ก็มีเกมมาเล่นกันนะครับ
อ่ะ ค่ะ
แล้วก็จะให้พูดสโลแกนสโลแกนของเราก็คือว่า ขายดีอร่อยจริงนะครับ บี เคพี
ค่ะ
ขายดีอร่อยจริง
อ๋อก็ต้องพูดไส้กรอก บีเค
บี เคพีขายดีอร่อยจริงครับ
พีขายดีอร่อยจริงแค่นี้เอง
ก็คือแข่งแข่งจริงนะเนี่ยฮะไส้กรอกแล้วจะมีของรางวัลให้
แข่ง ให้หมดในเวลาที่จำกัด
หมด ใน ให้ครับก็คือสองคนใช้เอาแค่สองคนพอครับ
เอาแค่สองคนมาใครที่คิดว่ากระเพาะอะไร
เอาขอเป็นผู้ใหญ่หน่อยละกันเนาะอ่ามาเลยค่ะคนแรกมาแล้วค่ะเอาใครจะท้าชิงบ้างคะอยาก
อ่า อ่าเชิญครับเชิญครับ อ่า เชิญครับผมวันนี้มีแจกไส้กรอกนะครับ
และคงมีบางทีที่ตัวน้องคงเห็นมีวางเว้นจากการเอาใจ ไม่ว่าสิ่ง ตั้งแต่รักในสาสีและที่ไหน
ลองกันก็ได้นะครับ สองคนครับ
เพื่อเธอนั้นได้ภูมิใจ
เอาอีกแล้ว ไม่ได้อะไร